ส่งผลให้ทำลายภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของประเทศชาติ จงใจลอยตัวอยู่เหนือปัญหา และไม่มีความรับผิดชอบต่อตำแหน่งหน้าที่ เพียงเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเอง บิดา ครอบครัวและพวกพ้องเป็นตัวตั้ง อยู่เหนือผลประโยชน์ของส่วนรวม ครับ
ใช่ไหม ถามจริงๆคุณคุณแพทองธารไม่รู้เหรอว่าที่คุณทักษิณเข้ามา ตอนเข้ามาเป็นนักโทษ และไม่ได้ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว
ครับ
ลึกๆเนี่ยคุณแพทองธารไม่รู้เลยเหรอ คุณต้องแยกให้ออกระหว่างพ่อกับแยกให้ออกระหว่างตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ลอยตัวอยู่เหนือปัญหาก็ดีไม่มีความรับผิดชอบต่อตำแหน่งก็ดี
ครับ
เห็นประโยชน์ของบิดา ครอบครัวและพวกพ้อง มันก็ชัด
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมจริงๆคำนี้ก็ชัดเจนอยู่
ไม่ต้อง
แต่อันนี้อาจจะต้องอธิบายนะอาจารย์ นางสาวแพทองธารชินวัตรยังไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ซึ่งคำนี้เขาบอกว่าจะส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ย <laughs> ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไม่ค่อยเข้าใจคำนี้เท่าไหร่ มีพฤติการเอาเปรียบประชาชน เอาเปรียบสังคมโกหกหลอกลวง ไม่ดำเนินการตามนโยบายที่ให้สัญญาไว้กับประชาชน
คุณเห็นนโยบายที่ให้ไว้กับประชาชน
ครับ
แล้วเขาไม่ได้ทำมีไหม
มันก็เอาแค่เรื่องเงินหมื่นก็ยังไม่จบเลยนะอาจารย์ ถ้าพูดตามตรงนะ เอาแค่เรื่องที่เขาพูดแบบชัดเจนนะ
ค่าจ้างขั้นต่ำก็มีปัญหา
ครับ อ่า ค่าจ้างขั้นต่ำ
ใช่ไหม
แก้รัฐธรรมนูญนะ
ยี่สิบบาททุกสายก็มีปัญหาแก้รัฐธรรมนูญก็มีปัญหา
ครับ ครับ
แต่หลายเรื่องที่ไม่เคยหาเสียงแต่ทำ
อืม อืม
แค่นี้ก็จบแล้วบ่อนคาสิโน
ครับ
ไม่เคยหาเสียงแต่ไปทำซุกอยู่ในชื่อ Entertainment Complex
อืม
อ่าวไทยที่ไปอ้างพื้นที่ทับซ้อนก็มาจากบิดาคือทักษิณที่พูดขึ้นมาเป็นครั้งแรกแต่เคยมีไหมในการที่จะหาเสียงเคยพูดไหม
ครับ อืม
ไม่มีนโยบายก็ไม่มี
แต่มันก็ตั้งผิดตั้งแต่หาเสียงว่าปิดสวิตช์สามปอแล้วนะอาจารย์
ขณะ อ่าใช่เลยอันนั้นก็ใช่อันนั้นทำแล้วก็ไม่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 ได้ทำกลับไปรวมกับสามปอ
ครับ ครับ
ใช่หรือเปล่าและ Land Bridge ผมก็ไม่มั่นใจว่ามีนโยบายเกี่ยวกับ Land Bridge แต่ทักษิณหยิบขึ้นมา
อืม ครับ
ใช่ไหมครับและต่อไปยังจะมีศูนย์การทางการเงินซึ่งก็ไม่รู้เอามาจากไหน
อืม
จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จะให้คนต่างชาติเข้าไปอยู่ในเขตนี้ได้โดยที่ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ห้าหก ฉบับ มันมาจากไหน
อืม
เพราะฉะนั้นหลายต่อหลายอย่างที่อยากทำแต่ไม่เคยอยู่ในนโยบาย ไม่เคยหาเสียง
อืม
แต่ก็จะทำอย่างเนี้ยมันตรงกับที่ฝ่ายค้านก็พูดไหมล่ะว่ามีพฤติกรรมที่เอาเปรียบโกหกหลอกลวงไม่ดำเนินการตามนโยบายที่สัญญาไว้กับประชาชน
ครับ ครับ แล้วก็จริงๆเหมือนคำต่อไปเนี่ยมันก็คือการอธิบายด้วยหรือเปล่าอาจารย์ว่าเป็นนั่งร้านช่วยเหลือต่างตอบแทนกลุ่มบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตย
อ้าว
ก็ไม่รู้ว่าใช่ป่ะสิ่งที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้
ก็สามปอที่คุณพูดนั่นแหละครับ
ครับ
คุณอย่าลืมว่าฝ่ายค้านปัจจุบันนี้ เคยสัญญาเป็นเป็นเพื่อไทยเคยสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะจะร่วมกับพรรคพรรคเดิมชื่อก้าวไกล
อืม ครับ ก้าวไกล ครับ
ที่จะจัดตั้งรัฐบาล และไม่มีทางหรอกที่จะไปร่วมกับสามปอแต่ทันทีทันใดนั้นพอพอตัวเองจะได้เป็นรัฐบาลขึ้นมารวมกับใครก็ได้รวมไปเลยเขาจึงแหย่ออกมาไงครับว่าไปช่วยเหลือต่างตอบแทนกับกลุ่มบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์กับระบอบประชาธิปไตย
อืม ครับ บริหารบ้านเมืองผิดพลาดล้มเหลวอย่างร้ายแรงทั้งในด้านการเมือง การปฏิรูปกองทัพ ความมั่นคง เศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อม
ทำลายนิติรัฐทำลายระบอบประชาธิปไตยและระบบรัฐสภา
ก็ชัดอยู่ อืม ระบบ เจตนาตลอดจนปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน ภายใต้การบริหารงานของตนเอง ทั้งยังทุจริตเชิงนโยบาย บริหารบ้านเมืองเพื่อเอื้อผลประโยชน์แก่พวกพ้องและกลุ่มทุน แต่งตั้งบุคคลที่ขาดความเหมาะสม ขาดความรู้ความสามารถ หรือไม่ซื่อสัตย์สุจริตไปเป็นรัฐมนตรีหรือตำแหน่งสำคัญอื่น นอกจากนี้ยังสมัครใจยินยอมให้นายทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดาชี้นำชักใยให้กระทำการหรืองดเว้นกระทำการอันเป็นเรื่องสำคัญของชาติบ้านเมือง ประพฤติตนเป็นเสมือนนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิด โดยมีบิดาเป็นนายกรัฐมนตรีตัวตัวจริงที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการใช้อำนาจ โอ้ ชัดเจนมากครับ
อันเนี้ยชัด เพราะทักษิณเองก็พูดว่าเขาไม่ได้ครอบงำแต่เขาครอบครอง
ครับ
และในหลักการแล้วเนี่ยคุณทักษิณไม่ต้องรับผิดชอบเลยถ้ารัฐบาลนี้ทำอะไรผิดพลาดไป
อืม
เพราะตัวเองไม่ได้มีไม่ได้มีอำนาจอะไรเขาก็บอกเขาแนะนำเขาก็บอกเขาก็พูดไปอย่างนั้นนะพวกพวกคุณไปทำเอาเอง
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นบรรดารัฐมนตรีทั้งหลายรับไปรวมทั้งนายกรัฐมนตรีแต่เขาเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบ
อืม
เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรก็พูดได้ทักษิณน่ะแบบเนี้ยและระบอบแบบนี้ไม่เคยมีในประเทศไทยมาก่อนเราเคยเห็นเมืองจีนที่เราเคยดูหนังกันใช่ไหมว่ามันมีบุคคลอยู่หลังม่าน
ครับ ครับ อืม
แต่มันเกิดได้ยังไงกับประเทศไทยผมนึกไม่ถึงจริงๆคือโดยสรุปนะคุณ
ครับ
ศักดิ์ชัยผมคิดว่า ฝ่ายค้านพยายามแตะประเด็นไว้ให้เยอะ
อืมอืม
แต่เขาแตะประเด็นนั้นผมว่ามีมูลนะ